อ่ามาดูครับว่า เราซื้อจริงไหมนะครับฟาร์มเราซื้อจริงไหมหลอกลวงไหมดูนะครับนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ลูกค้าที่ซื้อหนูจากเรานะครับ แต่ว่าติดรอติดต่อเราไปแล้วก็ เรา ช่วยเต็มที่ครับ คนในพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายนี่ถ้าไม่ไกลนี่ผมวิ่งไป รับซื้อให้ถึงที่เลยนะครับนะครับ นะครับเนี่ยดูนะครับว่า นะครับ ว่าเราซื้อจริงไหมนะครับท่านก็ลองดูเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าผมหลอกขายฟันไหมก็ดูเองแล้วกันนะครับ นะครับ ฟาร์มผมนี่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายนะครับนะผม ผมพูดจริงทำจริงครับ ผมไม่เคยโกหกใครนะครับนะผม ใครเดือดร้อน อยากให้ผมช่วยซื้อหนู ผมช่วยหมดครับนะครับ นะครับดูเองแล้วกันครับนะครับ ว่าผมรับซื้อจริงไหมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวหมดฟาร์มแล้วพี่หมดแล้วมั้ง
เหลือที่เลี้ยงลูกอ่อน
เดี๋ยว ดูก่อนเอาไอ้นี่ก่อนมาครับเนาะ
กินนมอยู่
กินดูก่อนครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์เหนือแท้ครับนะครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สายตรงจากของดาบพี่ดาบสมบูรณ์ของพะเยานะครับนี่ครับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปไขว้เชียงรายผมนะครับ สายพัฒนาสายเหนืออีกนะครับ หนูเหนือโตอยู่แล้วครับนะครับเลี้ยงอะไรมันก็โตที่เอาอาหารให้มันอะไรอะไรมันกินครับ
ไอ้หัวหารปลากินพืช
อาหารปลาอ๋อ แพงไหมพี่ลูกสอบอะไร
กระสอบหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
อ๋อครับครับครับโปรตีนเท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่งใช้สามลูกอ่ะหนูเจ็ดร้อยตัวนี่นะ
ครับครับมันมันมันโปรตีนเท่าไหร่ที่กระสอบมัน ว่าที่นั่นผมใช้หมูใหญ่ไอ้โปรตีนสิบสองประมาณสอบละสามร้อยเลยครับสามร้อยกว่า เนี่ย เสร็จแล้วก็จะพาเด็กๆไปกินกุ้งเผานะครับวันนั้น สวยๆนะครับหนูสายเชียงรายนะครับก็โตด้วยโครงสร้างนะครับนะครับ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับอ๋อยี่สิบอ๋อยี่สิบกิโล
โปรตีน โปรตีนเท่าไหร่
อ๋อ ซี พี ของ ซี พี
ห้า
ของโปรตีนสิบห้าอ๋อสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคอยู่ครับ
ไม่น้อยกว่าสิบห้า
ของผมที่บ้านอัดเอง ซื้อเครื่องอัดแล้วก็เอาโปรตีนสี่สี่จากกรุงเทพมา กระสอบหนึ่งพันกว่าบาทเจ็ดสิบกิโลแล้วมาใส่พวกลำอ่อนพวกข้าวปลายพวกหญ้าหวานเร็วใส่ใส่เดียวกันวิตามินวิตามิน นะครับ ก็ดีกว่าไปซื้ออาหารหมูนมอ่ะหกร้อยเก้าสิบไม่ไหวแพง
ใช่ใช่
แพงเกินไม่ไหวครับ อาหารกบอะไรเนี่ยแพงห้าร้อยกว่า โปรตีนเท่าไหร่ยี่สิบหรือสามสิบนี่แหละอาหารกบนะ อาหารปลาดุกเลย มาผมอัดเองครับข้าวโพดข้าวโพดผมสั่งเขาไปที่เป็นตันอ่ะถ้าตันหนึ่งเขาคิดห้าร้อยบาทแต่ว่ามันมันสดอยู่ไงแล้วผมให้เขาไปอัดไปไปไปตากแห้งหลายแดดเงี้ยเขาคิดโลเจ็ดบาทแปดบาทให้เขามาส่งครับผม ต้องมาอัดใส่อาหารด้วยผสมมันให้มันกินด้วยครับ ผสมผสานนะครับ ครับอยากเรียนหนูปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าไม่มีแหล่งรับซื้อนะครับก็ดูเอาเองนะกันนะครับว่ารับซื้อไม่ซื้อนะครับนี่ตัวนี้ประมาณ ในเจ้ายักษ์เรา เนี่ย ครับเจ้ายักษ์เรานะครับเนี่ย ประมาณโลให้โลห้าแล้วพี่
โลห้า
ตัวนี้โลห้านะครับตอนนี้จะไปอยู่
โลห้าโลห้าโลสี่โลสาม
โลสี่โลห้าโลสามทั้งหมดนะครับจะ โอ้เชียงรายพะเยานี่ใหญ่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้โลขึ้นทั้งนั้นนะครับนะครับ แปดเก้าเดือนนะพี่นะ
เข้าด้วยนะ
เก้าเดือนเก้าเดือนโลห้านะครับนะครับ อันนี้ขนาดไม่ได้ขุนอาหารอะไรนะพี่เนาะอาหารธรรมดาโปรตีนสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับพวกนี้นะครับ นะครับอย่างอื่นได้เสริมไหมพี่ไม่ได้เสริม
มะม่วงกล้วยธรรมชาติอยู่ในสวน
มะม่วงกล้วยอ๋อครับนะครับไม่ได้เสริมโปรตีนอีกนะครับหนูเหนือนี่เลี้ยงยังไงก็โตนะครับอันนี้สายตรงจากของพี่ดาบสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปค่อยสายเชียงรายอีกนะครับผม นะครับ สนใจอยากเลี้ยงหนูปรึกษาได้ฟรีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ